A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาพบกับเกมใหม่นะครับเกมใหม่แกะกล่องเลย ชื่อเกมว่า NinoKuni CrossWorlds นะครับผมซึ่งจะเปิด Open Beta ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วนะครับผมเรามาทำความรู้จักเกมนี้กันใน 7 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเล่นเกม NinoKuni CrossWorlds ในวันที่ 25 นี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกมเซลไน2หรือเกมอื่นๆนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ข้อแรกนะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมแนว Open World Auto MMORPG นะครับผมเพื่อนๆสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้หลายๆคนนะครับผมมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่างเช่นระบบ Auto Quest นะครับผมระบบเก็บของนะครับระหว่างเดินทางผจญภัยนะครับเปิดกล่องสมบัติแล้วก็ระบบต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกันในข้อต่อๆไปนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยจะเป็น map ไว้สำหรับการฟาร์มมอนเลยนะครับผมนี่ผมเล่นอาชีพ Witch นะครับตอนนี้ผมก็ปล่อย bot ฟาร์มมอนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมตรงนี้เลยเนาะเห็นไหมทรัพยากรหรือว่า EXP ก็จะเด้งขึ้นมารัวๆเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มออนไลน์ก็ได้นะผมไม่ต้องเปิดคอมหรือว่ามือถือฟาร์มก็ได้คือมันจะตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบฟาร์มออฟไลน์ไปในตัวเลยนะครับผมภาพค่อนข้างสวยเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ skill ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม ข้อที่2นะครับผมข้อที่2เนี่ยอาชีพจะมีทั้งหมด5อาชีพนะครับผมมีอาชีพ Rogue นะ Rogue คือตัวซ้ายสุดตอนนี้เลยนะ Rogue เนี่ยก็จะเป็นตัวถือธนูนะครับผมบทบาทหน้าที่ในปาร์ตี้เนี่ย Rogue เนี่ยจะเป็นอาชีพตีระยะไกลนะครับแล้วก็มี skill buff ให้เพื่อนๆในทีมได้ด้วยนะครับผม DPS ก็มีประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่จัดจ้านเท่าอาชีพอื่นนะจะเป็นอาชีพที่เสริม buff ให้คนอื่นนะครับโอเคอาชีพถัดไปเป็นอาชีพ Destroyer นะครับผม Destroyer อาชีพนี้ก็จะใช้ขวานเป็นหลักนะครับอาชีพนี้จะโจมตีระยะใกล้นะครับหน้าที่บทบาทในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเป็น tanker ในปาร์ตี้เลยนะครับผมอาชีพนี้เนาะ PVP ก็ค่อนข้างโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอาชีพถัดไปเนี่ยจะเป็นอาชีพ Witch นะครับผมอาชีพ Witch หรือว่าแม่มดเนี่ยเขาจะมีDPS ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมบทบาทหน้าที่ในปาร์ตี้เนี่ยเขาก็จะเป็นตัว DPS เป็น main DPS หลักๆเลยนะครับผม skill buff ค่อนข้างน้อยเนาะอาชีพถัดไปจะเป็นอาชีพ Engineer นะครับหรือว่าวิศวกรเนาะ อาชีพ Engineer เนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ถือปืนนะครับเป็น damage ระยะไกลนะอาชีพนี้ก็จะเน้นการ support ปาร์ตี้เป็นหลักนะครับเน้น heal เน้น support ปาร์ตี้เป็นหลักนะครับโอเคครับผมอาชีพถัดไปเนี่ยเป็นอาชีพ Swordsman นะครับหรือว่านักดาบนี่เองนะอาชีพ Swordsman เนี่ยจะเป็นอาชีพสาย balance เนาะจะมีทั้ง skill โจมตีแล้วก็ skill buff ให้ปาร์ตี้ด้วยนะครับผมเป็นอาชีพสายสมดุลเนาะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยในคลิปถัดไปนะครับผมโอเคครับผมเรื่องที่3นะครับอาวุธของเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด5ธาตุด้วยกันนะครับผม5ธาตุด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับกดมาที่กระเป๋าได้เลยนะ5ธาตุด้วยกันเนี่ยมีธาตุไฟนะครับธาตุพืชนะธาตุน้ำครับผมแล้วก็ธาตุแสงนะครับก็ความมืดนี่เลยธาตุมืดนะฮะธาตุแต่ละธาตุเนี่ยจะแพ้ทางกันเลยนะครับผมอย่างเช่น ธาตุไฟเนี่ยก็จะแพ้ธาตุน้ำนะครับผมธาตุพืชก็จะแพ้ธาตุไฟนะครับผมส่วนธาตุน้ำก็จะแพ้ธาตุพืชนะครับผมส่วนธาตุแสงกับธาตุมืดนี่นะครับผมก็จะต่างคนต่างแพ้ทางกันนะครับธาตุแสงก็ชนะธาตุมืดธาตุมืดก็ชนะธาตุแสงนะครับต่างคนต่างชนะกันเลยเนาะประมาณนี้นะครับเรื่องระบบธาตุเราสามารถใช้นี่เห็นไหมเห็นด้านขวาตรงนี้ไหมครับเราสามารถใช้อาวุธธาตุได้เนี่ยโดยที่เขาเรียกว่าสามารถคลิกใช้แล้วมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมคลิกที่ธาตุพืชเนี่ยตอนนี้อาวุธผมก็จะกลายเป็นธาตุพืชนะครับเห็นไหมที่โจมตีอยู่แล้วไปตีมอนธาตุพืชมันก็เลยตีเบาไปหน่อยนะครับผมเห็นไหมระบบก็จะแนะนำให้เราทำการเปลี่ยนเป็นธาตุไฟนะฮะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยเวลาไปตีธาตุพืชมันก็จะชนะทางถูกไหมครับเห็นไหมจะค่อนข้างตีแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยจำเป็นต้องทำอาวุธธาตุทุกธาตุเลยนะครับผมเพราะว่าทุกธาตุเนี่ยมันมีแพ้มีชนะทางกันหมดเลยนะครับอยู่ที่มอนที่เราจะไปฟาร์มหรือว่าจะไปตีเนาะข้อที่4นะครับผมอีกระบบของเกมที่เด่นนะครับผมคือมีระบบ trade แล้วก็ตั้งร้านขายของด้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็อยู่ในเมืองนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งร้านขายของได้นะครับแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะแต่ว่าการแลกเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะต้องอยู่ใน category เดียวกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยใบธาตุก็ต้องแลกเปลี่ยนกับใบธาตุด้วยกันนะครับอย่างเช่นผลไม้ก็ต้องแลกเปลี่ยนกับผลไม้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะอันนี้จะเป็นระบบร้านค้านะครับผมนี่ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยธาตุมืดก็จะแลกเปลี่ยนกับธาตุเห็นไหมธาตุพืชนะครับผมเห็นไหมแลกเปลี่ยนกันนะฮะ คือจะไม่ได้ใช้ทองในการแลกเปลี่ยนนะแต่ว่าเราจะใช้ของในการแลกเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งร้านได้เลยนะครับผมเวลาตั้งร้านเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดจอไว้ด้วยนะสามารถตั้งร้านได้6ชั่วโมงนะครับไอเทมที่ตั้งร้านเนี่ยต้องเป็นไอเทมที่สามารถ trade ได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมจะมีเครื่องหมาย trade อยู่ด้านบนนี้นะครับผมนี่ผมลองตั้งร้านให้ดูนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็ตั้งชื่อร้านไปนี่ครับผมเห็นไหม นี่ตั้งร้านเห็นไหมออฟไลน์ได้ทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกับเนี่ยอย่างเช่นผมมีเนี่ยใบที่เป็นธาตุพืชใช่ไหมครับเราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นธาตุไฟได้นะฮะเห็นไหมอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมต้องเป็น category เดียวกันเนาะในอนาคตเนี่ยก็จะมีระบบ NFT ด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรื่อง NFT เดี๋ยวผมจะ มาขยายอีกทีหนึ่งนะครับผมทำคลิปแยกใหม่ทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Netmarble ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะหาเงินในรูปแบบ NFT ได้ยังไงนะครับระบบต่อไปนะผมจะเป็นระบบการเปิดหัวแดงนะครับผม <laughs> เกมนี้อ่ะบอกเลยว่ามีระบบ PK ด้วยนะครับผมเราสามารถเปิดหัวแดงได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ <laughs> เป็นไง ครบจริงๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะมีเปิดหัวแดงนะครับ PK แล้วก็ PVP ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีนึงเนาะเรื่องการเปิดหัวแดงเนี่ยว่ามันจะมีข้อแม้อะไรบ้างเนาะว่าเราสามารถเปิดอยู่ได้ตลอดไหมหรือว่ามีข้อแม้อะไรยังไงนะฮะระบบถัดไปนะครับผมระบบถัดไปจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมระบบสัตว์เลี้ยงนี่เห็นไหมสัตว์เลี้ยงก็จะมาช่วยเราต่อสู้นะครับสามารถใส่ได้ในทีมเนี่ยทั้งหมด3ตัวนะครับผมนี่เห็นไหมดาวสูงสุดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะอยู่ที่4ดาวนะครับผมมีระบบอัปเกรดสัตว์เลี้ยงด้วยนะอันนี้คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมใส่อยู่ทั้งหมด3ตัวเนาะจะมีธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุพืชด้วยนะครับผม จริงๆจะมีธาตุแสงกับธาตุมืดด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้มีเลยเนาะโอเคนี่แล้วก็จะมีระบบอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะฮะอย่างเช่นเนี่ยผมจะอัปเกรดตัวนี้ก็จะใช้ตัวอื่นมาทำการแบบว่าตีบวกให้ตัวนี้เนี่ยมี status หรือว่าเก่งขึ้นไปด้วยนะครับผมนี่ระบบอัพขั้นนะครับระบบอัพขั้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้สัตว์เลี้ยงซ้ำกันด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะบางตัว4ดาวเนี่ยเปิดมาก็ยากอยู่แล้วโอ้โหยิ่งอัพขั้นมาก็ยิ่งยากไปใหญ่เลยเนาะส่วนสัตว์เลี้ยงที่เรามีเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเรียกออกมาได้นะครับโดยการคลิกที่สัตว์เลี้ยงนะครับเห็นไหมเขาก็จะออกมาช่วยเราต่อสู้นะแล้วแต่ว่าเราจะไปฟาร์มมอนตัวไหนนะเราก็จะใช้ตัวสัตว์เลี้ยงที่แบบธาตุแพ้ทางกันนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมอนธาตุน้ำอาวุธผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นธาตุพืชนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็เปลี่ยนเป็นธาตุพืชนะครับจะดีที่สุดนะโอเคนี่แล้วกด auto ได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ก็จะฟาร์ม สบายสบายไปเลยนะฮะนี่สัตว์เลี้ยงเราก็จะช่วยต่อสู้ไปด้วยส่วนเราก็จะใช้ skill ที่เป็นธาตุพืชนะครับผม เรื่องสุดท้ายนะครับผมเรื่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นระบบฟาร์มออฟไลน์นะครับผมมาที่ปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับระบบฟาร์มออฟไลน์เนี่ยจะฟาร์มได้สูงสุดถึง4ชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าตัวละครของเกมเนี่ยก็จะยังอยู่ในเกมนะตัวละครมีสิทธิ์ตายได้เราต้องเตรียม potion นะครับผมแล้วก็เตรียมช่องว่างในกระเป๋าให้พร้อมด้วยนะครับในการฟาร์มออฟไลน์นะฟาร์มได้ทั้งหมด4ชั่วโมงนะฮะโอเคระบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเราก็ยังอยู่ในเกมนะครับผมแล้วแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง on มือถือนะก็เปรียบเสมือนเราเปิดคอมปกติเลยนะครับระบบนี้คือผมชอบมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ 7 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเล่น NinoKuni CrossWorlds นะครับผมที่จะเปิด Open Beta ให้เล่นจริงในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม รับรองเกมนี้ผมเล่นยาวแน่นะฮะไว้เจอกันในเกมนะครับผมบ๊ายบาย